1 1 2 3 4 5 6 7 8 ทดลองไมโครโฟน 1 2 3 4 5 6 7 8 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเมื่อสักครู่นี้เกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคผมขอกราบอภัยด้วยนะครับคราวนี้เรียบร้อยแล้วครับมวยในคืนวันนี้ ที่นี่เวทีสำโรงจังหวัดสมุทรปราการนะครับมวยคืนวันนี้3คู่ เป็นมวยที่สนุกสนานแน่ๆเพราะว่าเป็นมวยรอบคาเทค CX2T นอกเสีย2คู่อีกคู่หนึ่งคือมวยรอบ8เจ้าพระยาอินทรีคัตติซาก ผู้ที่ชนะในวันนี้นะครับ8เจ้าพระยาอินทรีคัตติซากก็จะได้พบกับรุ่งรัตน์ชาติสมิงคลาในรอบชิงชนะเลิศวันนี้เป็นรอบรองชนะเลิศนะครับระหว่าง รุ่งศักดิ์สิทธิ์เซียนกุยกับก้องบุรีปิยพันธ์ถ้าใครคนหนึ่งคนใดชนะในรอบ8เจ้าพระยาอินทรีคัตติซากก็จะได้ขึ้นไปพบกับรุ่งรัตน์ชาติสมิงคลาคุณอนุชาวัชระตังคะบอกว่าจัดเอาไว้วันที่1กุมภาพันธ์นะครับ วันเสาร์ที่1กุมภาพันธ์ครับ ขณะนี้วงการกีฬาของเมืองไทยเราคึกคักเป็นพิเศษ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่ากิจการกีฬาของเรานั้นเจริญรุ่งเรืองปัจจุบันเรามีหนังสือพิมพ์รายวันนะครับเป็นหนังสือพิมพ์รายวันที่มีแต่ข่าวกีฬาให้ท่านที่สนใจกีฬาได้อ่านกันทุกวันฉบับราคา3บาทคือหนังสือพิมพ์สยามกีฬารายวันผมขอกราบเรียนว่าก็ อาจจะถือได้ว่าการที่มีหนังสือพิมพ์สยามกีฬารายวันขึ้นมาในประเทศไทยเราเป็นหนังสือพิมพ์กีฬารายวันนั้นก็แสดงว่าคนไทยสนใจกีฬามาก คุณคณิษฐาจะได้บอกคู่ที่1รู้สึกจะเป็นมวยแทนกันนะครับมวยที่ป่วยก็จะต้องให้แพ้ไปเลยคาเทค CX2T คู่แรกนี่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดแทนคณิษฐาจะบอกท่านครับ
ฝ่ายแดงนะคะชื่นชมศักดิ์จารุพรน้ำหนัก126ปอนด์ฝ่ายน้ำเงินได้แก่สิงห์แดงศิษย์บวรซึ่งเป็นมวยแทนมาแทนสกุลศึกพิษณุราชันซึ่งป่วยนะคะเพราะฉะนั้นคู่นี้จะชนะหรือแพ้ ชื่นชมศักดิ์จารุพรก็จะเป็นผู้เข้ารอบไป ชื่นชมนั้นชื่อจริงว่าอนันต์แย้มผอบอายุ 21 ปีเป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรสถิติการชกมวยทั้งหมด 22 ครั้งชนะ 16 ครั้งแพ้ 6 ครั้งขึ้นชกมวยครั้งแรกที่จังหวัดชุมพรได้รับรางวัล 300 บาทจบการศึกษาชั้นมศ.5 ครั้งสุดท้ายก็ชกที่บ้านเกิดจังหวัดชุมพรชนะคะแนนศักดิ์สำราญปยุทธโยธาผู้จัดการหรือหัวหน้าคณะคือคุณเชนไพรอนันต์และผู้ฝึกสอนคือคุณสมชายจรัสสมบูรณ์สุขค่ะ ฝ่ายน้ำเงินสิงห์แดงศิษย์บวรซึ่งมาแทนสกุลศึกพิษณุราชันนั้นชื่อจริงว่าสมพรสมพานเพียรอายุ 20 ปี เป็นชาวอำเภอหนองโทนจังหวัดศรีสะเกษชกมวยมาประมาณ 20 ครั้ง ชนะ 17 ครั้ง แพ้เพียง 3 ครั้งเท่านั้น ชกมวยครั้งแรกในชีวิตที่งานวัดบ้านเกิดได้รับรางวัล 70 บาท จบการศึกษาชั้นมศ.5 ปัจจุบันก็อาชีพชกมวยอย่างเดียว ชนะคะแนนหงทองเจ้ามงกุฎในครั้งล่าสุด ผู้จัดการหรือหัวหน้าคณะก็คือคุณวิเชียรแก้วนพรัตน์และผู้ฝึกสอนคืออาจารย์บุญเลิศพวงมาเทศค่ะ ขอเชิญคุณสืบพงศ์ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมยกนี้เป็นยกที่1นะครับเป็นมวยรอบยอดมวยไทยคาลเทค CX 2 ทีรอบแรกแบบแพ้คัดออกนะครับระหว่างชื่นชมศักดิ์จารุพรน้ำหนัก126 ปอนด์เป็นฝ่ายแดง กับสิงห์แดงศิษย์บวร น้ำหนัก126 ปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงินสำหรับฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์แดงมาแทนสกุลศึกเพชรนุราชัน ฝ่ายแดงคือชื่นชมศักดิ์จารุพรไม่ว่าแพ้หรือชนะในวันนี้นะครับจะเข้าไปชกในรอบที่2ต่อไป น้ำหนักเท่ากันนะครับ126 ปอนด์ เป็นมวยถนัดซ้ายทั้งคู่ สิงห์แดงพยายามเตะซ้ายขณะที่ชื่นชมพยายามเตะขวา กรรมการผู้ตัดสินบนเวทีกรรมการสมบัติทองล้วน กรรมการให้คะแนน2ท่านกรรมการพงศักดิ์แป้นละม่อม กับกรรมการณรงค์ตันบุญมีนะครับกรรมการให้คะแนน2ท่าน วันนี้แน่นขนาดไปอีกเช่นเคยนะครับทุกวันเสาร์จะมีมวยดีที่เวทีสำโรงนะครับท่านผู้ชม สิงห์แดงพยายามเตะซ้ายต่อยซ้ายแต่พลาดเป้าหมายไปอย่างหวุดหวิดทีเดียว ทุกวันเสาร์นะครับจะมีมวยดีราคาถูก ขณะนี้เวทีมวยสำโรงได้ขยับขยาย เวทีอัฒจันทร์ใหม่นะครับเพื่อต้อนรับแฟนมวยอย่างแน่นขนาดทุกวันเสาร์ ทั้งคู่ยังจดจ้องกันอยู่ เป็นมวยรอบยอดมวยไทยคาลเทค CX 2 ทีนะครับรอบแรกแบบแพ้คัดออก ชื่นชมศักดิ์จารุพรฝ่ายแดงกับสิงห์แดงศิษย์บวรฝ่ายน้ำเงิน ทั้งคู่ขยับ สิงห์แดงขยับจะเข้าหา หมดยกที่หนึ่ง
วันพฤหัสบดีที่ 9 มกราคมมีการถ่ายทอดที่เวทีรังสิต คู่เอกแสนสถานแสงฤทธิ์กับพายัพเปรมชัยคู่เอกแสนสถานแสงฤทธิ์กับพายัพเปรมชัย 9 มกราที่รังสิต ฝ่ายน้ำเงินนั้นเป็นมวยแทนนะครับฝ่ายแดงไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็จะได้คะแนน 2 คะแนน
ยกที่2ครับท่านผู้ชมระหว่างชื่นชมศักดิ์จารุพรฝ่ายแดงกับสิงห์แดงศิษย์บวรฝ่ายน้ำเงิน เป็นมวยถนัดซ้ายด้วยกันทั้งคู่นะครับ ชื่นชมพยายามขยับจะเตะไม่เตะ ถีบขวาพลาดไป น่าดูครับท่านผู้ชมคู่นี้ สิงห์แดงเตะซ้ายพลาดไป เป็นมวยรอบยอดมวยไทยคาลเทค CX 2 ทีรอบแรกแบบแพ้คัดออกนะครับ ซึ่งฝ่ายน้ำเงินมาแทนสกุลศึกพิษณุราชันซึ่งป่วย ชื่นชมเตะซ้าย สิงห์แดงเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่ง ชื่นชมขยับจะเตะนะครับไม่เตะ เป็นมวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่ ชื่นชมเตะซ้ายขณะที่ สิงห์แดงพยายามจะเตะซ้ายโต้ตอบกันไป ทุกวันอังคารและวันเสาร์นะครับจะมีมวยดีที่เวทีมวยสำโรงนะครับข้าดูถูก สิงห์แดงเตะซ้าย2ทีซ้อนเข้าที่ลำตัวอย่างจังทีเดียว ขณะนี้นะครับเวทีสำโรงขยายอัศจรรย์ใหม่นะครับต้อนรับท่านผู้ชมเชิญนะครับเชิญมาชมที่สนาม ทั้งคู่ สิงห์แดงเตะซ้าย ตีศอกซ้ายพลาดไป อาวุธทันกันครับคู่นี้ครับ ชื่นชมเตะซ้ายเตะขวาที่พับใน ชื่นชมขยับ จะเตะไม่เตะถอยออกไปอีกแล้ว สิงห์แดงเตะซ้ายต่อยซ้ายชื่นชมถีบขวาสกัดไว้ ชื่นชมต่อยนะครับขยับจะต่อยแต่เป็นการเปลี่ยนมาเป็นเตะขวาเข้าที่ลำตัว แน่นขนาดเหมือนเดิมนะครับบรรยากาศในสนามมวยขณะนี้ ชื่นชมขยับจะเตะไม่เตะ เตะขวาพลาดไปอีกเตะขวาพลาดไปขณะที่สิงห์แดงเตะซ้ายเข้ามาที่ลำตัว ยังไม่มีอะไรรุนแรงนะครับ ยกที่สองแล้ว ชื่นชมเตะขวาเข้าที่พับใน สิงห์แดงเตะซ้ายสองทีซ้อน ทุกวันอังคารและวันเสาร์นะครับจะมีมวยดีที่เวทีสำโรงนะครับค่าดูถูก ดูมวยสะดวกนั่งลุกสบายนะครับตอนนี้ สิงห์แดงเตะซ้ายต่อยซ้าย ชื่นชมเตะขวาเบาๆหมดยกที่สอง ยกที่3ครับท่านผู้ชมระหว่างชื่นชมศักดิ์จารุพรน้ำหนัก126ปอนด์เป็นฝ่ายแดงกับสิงห์แดงศิษย์บวรน้ำหนัก126ปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน ยกที่3เริ่มแล้ว ชื่นชมเตะซ้าย ชื่นชมเตะขวา สิงห์แดงเตะซ้ายต่อยซ้ายเข้าที่ลำตัว สิงห์แดงถีบขวา ชื่นชมเตะซ้ายสิงห์แดงเตะซ้าย ต่างคนต่างเตะนะครับตอนนี้ ชื่นชมเตะขวาสิงห์แดงเตะซ้ายสิงห์แดงเตะซ้าย เข้าลำตัวทั้งคู่รางวัลดูเดือดมีอีกเช่นเคยนะครับ โดยเสียส่งการจนะชูศักดิ์มอบ1เครื่องบริษัทธานินอุตสาหกรรมมอบให้อีก1เครื่อง เริ่มดูเดือดขึ้นเป็นลำดับ ชื่นชมเตะซ้ายก็ที่ลำตัวอย่างจัง สิงห์แดงเตะขวาเข้าที่พับนอก สิงห์แดงเตะซ้ายเตะซ้ายก็ที่ลำตัว เรียกเสียงเฮดังสนั่นทีเดียวสิงห์แดงเตะซ้ายต่อยซ้าย ชื่นชมเตะซ้ายบ้าง สิงห์แดงเตะซ้ายก็ที่พับใน รางวัลพิเศษแอนเตซินมอบรางวัลพิเศษเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม สิงห์แดงพยายามเตะซ้ายเข้าที่พับนอก ชื่นชมเตะซ้ายสิงห์แดงเตะซ้ายชื่นชมถีบสกัดไว้ ชื่นชมถีบขวาพลาดไป สิงห์แดงเตะซ้ายเตะซ้ายเตะซ้ายพลาดไป ชื่นชมถีบขวาที่หน้าอก ผู้ชมภายในสนามแน่นขนาดทั้ง4ด้านเลยนะครับท่านผู้ชม สิงห์แดงขยับ ทั้งคู่แลกเตะกันอย่างประปราย ชื่นชมเตะซ้ายสิงห์แดงเตะซ้าย สิงห์แดงต่อยซ้ายก็ที่กกหู ประกบเข่าในกันแล้ว ไอ้ทางตีเข่าไม่ถนัดเลยแยกออกกันออกไปเอง นี่ขนาดสิงห์แดงศิษย์บวรมวยแทนนะครับมาแทนสกุลศึกแลกเตะกันคนละที ชื่นชมเตะขวา ชื่นชมเตะขวาสิงห์แดงเตะซ้าย แลกเตะกันน่าดูนะครับ สิงห์แดงเตะซ้ายชื่นชมถีบขวา รางวัลดูเดือดนะครับยังมีเป็นโทรทัศน์สีธานิน2เครื่อง ส่วนรางวัลพิเศษเช่นสอบกลับจระเข้ฟาดหางแอนเตอร์ซินมอบให้อีกเช่นเคยนะครับหมดยกที่3
วันนี้ก็มีชายงามจากประเทศสแกนดิเนเวียคือลูกวิทอิงแยมเปรสตันมาชมรายการที่เห็นอยู่มีหนวดใส่แว่นเนี่ยนะครับ
ยกที่ 4 ของมวยรอบยอดมวยไทยคาลเทค CX2T ระหว่างชื่นชมศักดิ์จารุพรฝ่ายแดง กับสิงห์แดงศิษย์บวรฝ่ายน้ำเงินเริ่มแล้วนะครับตอนนี้ประกบเข่าวงในกันอยู่ ชื่นชมตีเข่าซ้าย ชื่นชมตีเข่าขวา ชื่นชมตีเข่าซ้ายลากกันไปตีศอกซ้ายพลาดไป เอาละครับน่าดูแล้วตอนนี้แลกเตะกันคนละทีสิงห์แดงเตะซ้ายเข้าที่ลำตัวอย่างจังเตะซ้ายเข้าที่ลำตัว ชื่นชมเตะขวาพลาดสิงห์แดงเตะซ้ายต่อยซ้าย ชื่นชมเดินเข้าหานะครับ ชื่นชมประกบเข่าในไม่ประกบ สิงห์แดงถีบขวา ชื่นชมเตะขวา ประกบเข่าในกันอีกแล้วสิงห์แดงตีเข่าซ้าย ชื่นชมตีเข่าขวาสิงห์แดงตีเข่าซ้ายสิงห์แดงตีเข่าขวาชื่นชมตีเข่าซ้าย ตอนนี้ยัง สิงห์แดงตีเข่าขวา ตอนนี้ประกบเข่าในกันอยู่เล่นสงครามเข่ากันแล้วครับตอนนี้สิงห์แดง ขยับจะตีเข่านะครับชื่นชมเอาเข่ายันไว้ตีกันไม่ถนัด ชื่นชมตีเข่าซ้ายเอาเข่าขวายันไว้อีก ส่วนมือก็ยันหน้าไว้ ตีเข่าซ้ายก็ไปทีหนึ่งสิงห์แดงตีศอกขวาตีศอกซ้าย สิงห์แดงเตะซ้ายสองทีซ้อนเข้าที่ลำตัว ชื่นชมตีเข่าซ้าย สิงห์แดงตีเข่าขวา สิงห์แดงตีเข่าขวา ชื่นชมเอาเข่าซ้ายยันไว้กรรมการเห็นทำอะไรไม่ถนัดนะครับแยกออกไป ยกที่สี่แล้วสิงห์แดงเตะซ้ายชื่นชมเอาเข่าซ้ายยันไว้ สิงห์แดงต่อยซ้าย สิงห์แดงถีบพลาดไปสิงห์แดงต่อยซ้ายก็ที่กกหู ชื่นชมต่อยซ้ายนะครับเข้าที่ลำตัวไม่จังนัก พยายามเดินเข้าหาเตะขวาเข้าที่ลำตัว สิงห์แดงเตะซ้าย สิงห์แดงเตะซ้ายเข้าที่ลำตัวถีบขวายันไว้ต่อยซ้าย โยนเข่าซ้ายเข้าที่ลำตัว ประกบเข่าในกันอยู่นะครับชื่นชมเหวี่ยงสิงห์แดงล้มลงไป ยกกันใหม่ สิงห์แดงถีบขวาต่อยซ้ายถีบขวา ยกที่สี่แล้วนะครับ ชื่นชมเตะขวาพลาดไปอีก สิงห์แดงเตะซ้ายเข้าที่ลำตัวหมดยกที่สี่
แม้จะเป็นมวยแทนนะครับแต่สนุกเหลือเกินครับชมต่อไปครับฝ่ายน้ำเงินไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็คงไม่ได้คะแนนอะไรแต่ฝ่ายแดงนั้นได้เปรียบเพราะฝ่ายน้ำเงินมาแทน คู่ชกของฝ่ายแดงนั้นวันนี้ก็ป่วยครับ
ยกสุดท้ายนะครับระหว่างชื่นชมศักดิ์จารุพรฝ่ายแดงกับสิงห์แดงศิษย์บวรฝ่ายน้ำเงิน ชื่นชมพยายามเดินเข้าหาถูกสิงห์แดงเตะซ้ายถีบขวา ชื่นชมเตะขวาประกบเข่าในกันอีกแล้ว สิงห์แดงตีเข่าซ้าย ชื่นชมตีเข่าซ้ายสิงห์แดงโยนยืนบนเชือกเลยนะครับ ตีเข่าขวา ชื่นชมตีเข่าขวา สิงห์แดงตีเข่าซ้ายเข้าที่ลำตัวอย่างจังทีเดียว สิงห์แดงตีเข่าซ้าย สิงห์แดงตีเข่าซ้าย สิงห์แดงช้อนปีกขึ้นเลยนะครับ ตีเข่าซ้ายเข้าที่ต้นขา ตีเข่าซ้ายขึ้นอีก ยกสุดท้ายแล้ว สิงห์แดงตีเข่าขวาชื่นชมตีเข่าซ้าย ลากกันไปลากกันมาอยู่นะครับยังทำอะไรกันไม่ถนัด สิงห์แดงตีเข่าขวาชื่นชมตีเข่าซ้าย สิงห์แดงตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายเข้าที่ลำตัวงอไปเลยนะครับลูกนี้ตีเข่าซ้ายกันอีกแล้วตีเข่าขวาชื่นชมตีเข่าซ้าย ทั้งคู่ตีเข่ากันอยู่ ยังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่นะครับ สิงห์แดงตีเข่าขวา ตีเข่าซ้าย รางวัลดูเดือดมีอีกเช่นเคยนะครับ คู่นี้เป็นคู่แรกเป็นมวยรอบยอดมวยไทยคาลเทค CX2T รอบแรกแบบแพ้คัดออกนะครับ ชื่นชมตีเข่าขวาเข้าลูกนี้เข้าจังหน่อยที่บริเวณลำตัว เอาเข่าขวายันไว้ ตีเข่าขวาที่ลำตัวอีก ถีบซ้ายยันไว้ สิงห์แดง ถีบซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้ายเข้าที่ลำตัว ถูกชื่นชมตีเข่าซ้าย ตีเข่าซ้ายเข้าที่ลำตัว งอไปหน่อยหัวลอดออกนอกเชือก ปีกลองเชิดใหญ่นะครับตอนนี้ หมดยกที่5ยกสุดท้าย กรรมการสมบัติทองล้วนกรรมการผู้ห้ามบนเวที รวบรวมใบให้คะแนนจากกรรมการพงศักดิ์แป้นละม่อม และกรรมการณรงค์ตันบุญมีแล้วชูมือให้ สิงห์แดงนะครับศิษย์บวรฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนน
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG